เชื่อฉัน อุ้ยดีมากเลยมึง ดีอ่ะมึงแน่นๆมาก
สวัสดีครับวันนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในช่องสนามบอลนะครับคลิปที่เพื่อนๆเนี่ยเพิ่งได้เห็นไปเป็นคลิปที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในวงการฟุตบอลไทยของเราตอนนี้เนี่ยแฮชแท็กแบนทีมงานมาดามแป้งเนี่ยพุ่งไปติดอันดับหนึ่งของเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหตุการณ์นี้เกิดจากตัวคลิปเนี่ยที่หลุดออกมาเนี่ยเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ได้พานักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยชุด U23 มาเลี้ยงฉลองกันหลังจากจบทัวร์นาเมนต์แต่ทีมงานมีการมาแตะเนื้อต้องตัวจับซิกแพคนักฟุตบอลบ้างใช้คำพูดไปในทาง sexual harassment บ้างพร้อมกับน้ำเสียงที่หัวเราะชอบใจเนี่ย
เนี่ยแหมรู้หรอกว่าอยาก นางสกายเชีย
ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากกับเหตุการณ์นี้ในโลกโซเชียลและล่าสุดช่วงค่ำเมื่อคืนทางเจ้าตัวคนในคลิปเนี่ยได้ออกมาโพสต์ขอโทษแล้วโพสต์ว่าผมขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงเมื่อคืนที่ทำให้หลายคนเนี่ยไม่สบายใจขอเรียนชี้แจงว่าผมได้จัดงานเลี้ยงให้น้องๆที่ทำงานร่วมกันด้วยความประสงค์ที่จะให้มีการรื่นเริงสังสรรค์ และได้ชักชวนนักฟุตบอลทีมชาติไทยบางส่วนที่ยังไม่ได้เดินทางกลับบ้านหรือสโมสรเนี่ยมาร่วมงานด้วย ผมพยายามสร้างบรรยากาศให้สนุกสนานโดยไม่ได้มีเจตนาหรือความตั้งใจที่จะให้เป็นการไม่ให้เกียรติหรือถึงขั้นว่าเป็น sexual harassment ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจกับกระแสที่เกิดขึ้นผมได้รับบทเรียนแล้วว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและก่อให้เกิดความไม่สบายใจกับหลายๆฝ่ายผมกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับและคงเป็นบทเรียนสำคัญที่จะได้ระมัดระวังให้มากขึ้นขอน้อมรับทุกคำแนะนำและตักเตือนครับ โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่ควรเกิดขึ้นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เมื่อเจ้าตัวออกมาขอโทษแล้วก็หวังว่าหลังจากนี้จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วกันครับ กลับมาที่เรื่องฟุตบอลกันต่อดีกว่าก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกมสุดท้ายในรอบคัดเลือกศึกเอเชียนคัพทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็แพ้ให้กับอุซเบกิสถานไป2-0อย่างหมดสภาพ โดยก่อนเกมของทีมชาติไทยจะเตะเนี่ยฟิลิปปินส์เนี่ยไม่สามารถเก็บชัยชนะเหนือเยเมนได้ส่งผลให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเข้ารอบอย่างแน่นอนแล้วก่อนจะเริ่มเกม วันนี้เนี่ยมาโน่โพกิ้งจัดทัพ11ตัวจริงมาในระบบ 4-3-3 อีกเช่นเคยผู้รักษาประตูศิวรักษ์เทพสูงเนินแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นกัปตันอุ้มธีราทรบุญมาทันกับทิสซองโดมีโดมีโน่จริงๆมาโน่ให้ลงตลอด คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นธนบูลเกษารัตน์ยืนคู่กับพรรษาเหมวิบูลย์ส่วนกลาง3คนก็เป็นสารัตน์อยู่เย็นพิธิวัฒน์และก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ส่วน3ตัวรุกเนี่ยเป็นบดินทร์ผาลาศศลักษณ์ไหประโคนและหน้าเป้าวันนี้เนี่ยเป็นชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ส่วนพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาของเราเนี่ยเกมนี้มีชื่อเป็นเพียงสำรองเท่านั้นโดยเกมนี้เนี่ยเริ่มมาไม่ทันไรทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็โดนออกนำไปเป็นที่เรียบร้อยในนาทีที่8จากการ pressing ของอุซเบย์แล้วก็เป็นมาชาริปอฟเนี่ยยิงเข้าไป อุซเบย์เนี่ยออกนำไปก่อน 1-0 หลังจากโดนนำเนี่ยทีมชาติไทยของเราก็ยังไม่เป็นทรงมั่วซั่วตัวเหลงกันไปหมด เกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าเละมาก จนสุดท้ายเนี่ยก็โดนจนได้ ในนาทีที่ 23 เนี่ยอุซเบย์ออกนำไป 2-0 จากตูกุลโบเยฟ แล้วก็จบครึ่งแรกที่สกอร์นี้เลยอุซเบย์ 2 ไทย 0 เริ่มเกมครึ่งหลังมาเนี่ยมาโน่เปลี่ยนตัว 4 คนรวด ส่งพีรพัฒน์โนชยา ปกรณ์ สุพนันท์และปฐมพลลงมาแทนธีรทร ศศลักษณ์ ทิศซองโด และชัยวัฒน์แต่ถึงจะเปลี่ยนตัวมาถึง 4 คนเนี่ยแต่รูปเกมก็ยังเป็นฝั่งอุซเบย์ที่ดีกว่าชัดเจนครองบอลไว้ได้ทั้งหมด แถมยังเป็นอุซเบย์เนี่ยที่มีโอกาสลุ้นประตูที่ 3 อยู่เรื่อยๆอีกด้วย แต่ก็โชคดีของทีมชาติไทยที่อุซเบย์ไม่สามารถเบิกสกอร์เพิ่มได้ แม่จากการเล่นเนี่ยจากรูปเกมเนี่ยวันนี้น่าจะมีสัก 4-5 เม็ดได้ แต่สุดท้ายเนี่ยก็จบเกมไทยแพ้อุซเบย์ไป 2-0 เกมนี้เนี่ยถือว่าทีมชาติไทยของมาโน่โพกิ้งเนี่ยนะยังสอบไม่ผ่านสำหรับการเจอทีมใหญ่ๆในเอเชีย เกมนี้เนี่ยเล่นกันไม่ได้เลยแต่อย่างน้อยเนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ยังผ่านเข้ารอบไปในรอบ 24 ทีมสุดท้ายที่จะแข่งขันกันในปีหน้า ดูแล้วเนี่ยทัพช้างศึกของเราเนี่ยยังต้องปรับกันอีกเยอะ แต่ก็คงตามเชียร์กันต่อไปอย่างแน่นอน สุดท้ายเนี่ยก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนามบอลเป็นกำลังใจไว้ให้พวกเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บรูคเฮาส์คอลเลจฟุตบอลอะคาเดมี่ โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ